กลมกลืนกับโซนแฟชั่นในห้างดังใจกลางกรุง เพราะนิทรรศการคำไทยใครทำ ใช้ลูกเล่นสกรีนเสื้อยืด สี่สิบสอง ตัว เป็นคำไทยที่ใช้ในชีวิตประจำวัน แขวนบนราวไม่ต่างจากบอร์ดนิทรรศการ หากทุกคำล้วนเป็นคำยืมจากภาษาต่างประเทศ เช่นโก้เก๋ มาจากคำว่าโกเก้ ภาษาฝรั่งเศส แปลว่าหรูหรา ชมัดญาติมาจากคำว่าชบาชยา เป็นคำชมว่าเก่งในภาษาเปอร์เซียและจิโกที่มาจากคำว่าจิโกโร่ในภาษาอังกฤษ นิทรรศการขนาดเล็กหรือมิวเซียมสยามมินิของมิวเซียมสยาม หวังให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้คำยืมผ่านสื่อง่ายๆค่ะ
ว่าทำยังไงให้เข้าถึงคนที่เดินห้างอยู่แล้วก็เป็นคำสนุกสนุกคำที่ใช้ในชีวิตประจำวันคือคือเวลาเราเรียนเนี่ยเราจะเจอคำแบบคำในวรรณคดีส่วนใหญ่คำที่ต้องแปลไทยเป็นไทยอีกทีเพราะฉะนั้นเราก็เลยคิดว่าเอาคำใช้ในชีวิตประจำวันมาลองดูที่ว่าคำทั้งหมดที่เราใช้ที่เรายกตัวอย่างมา สี่สิบสอง คำเนี่ยมันมีต้นเขามาจากต่างประเทศทั้งหมดแล้วดูซิว่าเออจริงๆความเป็นไทยหรือสิ่งที่เรียกว่าภาษาไทยเนี่ยจริงๆมันคือการหยิบยืมจากที่อื่นมาผสมและก่อเกิดเป็นเป็นเป็นความเป็นตัวเราอะครับ
นิทรรศการคำไทยใครทำ เพิ่มความน่าสนใจด้วยเกมหยอดเหรียญหมุนไข่ ให้ผู้ชมมีส่วนร่วม สุ่มเลือกข้อมูลประวัติศาสตร์ของคำต่างๆ อย่างคำว่ากางเกงลิง มีประวัติย้อนไปถึงสมัยรัชกาลที่ ห้า คราวเสด็จประพาสฝรั่งเศส และพบแลงเชครี หรือชุดชั้นใน ที่ต่อมาออกเสียงเพี้ยนเป็นลิงเจอรี่ และกลายเป็นกางเกงลิงในที่สุด จุดหมายสำคัญของนิทรรศการหวังให้ผู้ชมได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ความสัมพันธ์ ระหว่างไทยและหลายชนชาติที่หลงเหลือร่องรอยผ่านภาษา
มันอาจจะเป็นเหมือนการแบบติดต่อระหว่างประเทศอย่างเงี้ยค่ะที่เขาแบบเข้ามาแล้วเราก็ได้แบบได้คำเขามาแล้วมันก็แบบ กลายคำมามาใช้อย่างเงี้ย
อืมก็นึกถึงแบบว่านึกถึงในเรื่องของการค้าเมื่อก่อนเหมือนกันครับผมว่ามันมีงานติดต่อเหมือนกับว่าสัญจรเข้ามาเยอะอะไรเงี้ยก็เลยทำให้ ได้ภาษาหรือว่าภาษาเนี้ยเอามาแปลงจนเป็นภาษาเราครับผม
ในฐานะคนทั่วไปไม่ต้องมารู้หรอกว่ามันมีทฤษฎีการแปลงคำยังไงอะไรยังไงเราก็ไม่ต้องไม่ต้องรู้หรอกเรารู้แค่ว่าเออมันมาจากภาษาต่างต่างประเทศกันแล้วเราใช้ในบริบทของของเราเป็นภาษาไทยไปแล้วแต่มันเห็นได้ว่า เราติดต่อกับที่อื่นเราเรามีมีการค้ามีความสัมพันธ์กับคนอื่นๆเพราะฉะนั้นการ เลือกรับการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรมกันมันเกิดจึงได้ก่อเกิดขึ้นมา
<laughs> มิวเซียมสยามมินิทดลองนำเนื้อหาในมิวเซียมมาทักทายผู้ชมบนห้างสรรพสินค้าเป็นครั้งแรก หวังสร้างการเรียนรู้ในทุกโอกาส ซึ่งนิทรรศการคำไทยใครทำ เตรียมสัญจรไปงานมหกรรมหนังสือระดับชาติครั้งที่ ยี่สิบ วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ที่ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ก่อนไปเยือนเทศกาลหนังสืออุดรธานี เดือนพฤศจิกายนค่ะ